ดีนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำแป้งเมาหรือสาโทไว้กินนะคะ นี่ก็สั่งมานะคะนี่คือหัวเชื้อแป้งเมาค่ะ แล้วเราก็นึ่งข้าวพักไว้ให้ข้าวเย็นสนิทเลยนะคะ เราก็เอาข้าวมาล้างหลายๆน้ำเพื่อให้ยางที่เป็นข้าวอ่ะออกแล้วก็ผสอ่าอ่าทุบแป้งเนี่ยให้ละเอียดนะคะ แล้วก็คนใส่กับข้าวหมักทิ้งไว้ประมาณสิบห้าวันเป็นต้นไปค่ะ ถึงจะดีกรีสูงค่ะ ถ้าอยากกินเร็วเราก็หมักแค่อ่าสิบไอหมักแค่เจ็ดวันนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ดีกรีก็ยังไม่ขึ้นสูงไปชมกันค่ะวิธีการทำนะคะ ก็จะนำข้าวนะคะ ที่เราเนี่ยมาล้างหลายๆน้ำนะคะ เพื่อล้างเอายางข้าวนะออกนะคะ ข้าวที่นึ่งสุกแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะล้างก่อนละค่ะหลายๆน้ำนะคะ นี่ค่ะ เราจะล้างให้แบบหมดยางข้าวนะคะสักสามสี่น้ำนั่นเลยค่ะเพื่อนๆ พอเราล้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำให้ข้าวนะคะสะเด็ดน้ำออกก่อนนะคะ ไปกันค่ะ เมื่อข้าวตัวนี้เนี่ยค่ะ ให้สะเด็ดออกนะคะ แล้วเราก็จะไปทุบแป้งเมากันค่ะ นี่ค่ะ ให้ละเอียดนะคะเนี่ยค่ะ บี้บี้บี้ให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปซาวใส่ข้าวนะคะ แล้วก็จะหมักใส่ไหทิ้งไว้ ไปรอชมกันนะคะ ว่าจะเมาจริงหรือเปล่าค่ะ สั่งกันได้นะคะ มีให้สั่งปักตะกร้ากันได้ค่ะเนียงก่อน แข่งเขาว่าบุญเฮียงเบิดเฮียงแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ พอได้เข้านี่ละมันบอกพี่น้อง เตรียมถังเพื่อเอาลงถังหมักไว้เป็นเวลาเจ็ดวันถึงสิบห้าวัน ถ้าเขาอยากได้ดีกรีแบบสูงๆหนักแน่น อยากให้มีดีกรีที่แรงขึ้นตามความหวานเนาะ ก็ต้องเพิ่มไป สิบห้าถึงสามสิบ วันนะพี่น้อง รับประกัน <laughs> รับประกันว่าเมาไป อันนี้คือแป้งสาโทแป้งเมานะคะ อันนี้คือขั้นตอนสำคัญเด้ค่ะพี่น้อง ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ หากเราผสมไม่ได้ที่เราก็จะคั้นเป็นชั้นอย่างเงี้ยค่ะไป อันนี้ล้างมือแล้วนะคะเนี่ยค่ะ คั้นตามชั้นไปนะคะ บี้แป้งเนาะ แล้วก็จะหมักทิ้งไว้ค่ะ อืม ก็ต้องใส่ให้หมดเลยนะคะ สิบก้อนนะคะ ที่ถุงนี้นะคะ ก็ต้องบดแป้งค่ะ คนขึ้นมาให้เป็นชั้นเป็นชั้นไปนะคะ เพื่อนๆ ที่ได้สาโทขนาดแท้ แต่เวลาที่เราอยากกินมันว่าสิบห้าวันทานไปนะ หรือเจ็ดวันเนี่ยเราเอาน้ำสไปซ์มาพาจะเห็นให้มันหวานแซ่บ หรือว่าเอาน้ำหมักผลไม้ก็ได้ค่ะ น้ำผลไม้ที่เออจะเป็นมอนเบอรี่ที่เราหาได้ตามบ้าน น้ำส้มน้ำอะไรก็ได้ ที่เราหาได้นะ เราก็ไปปั้นแล้วก็ต้มสุก แล้วเราก็เอามาพาภายในเจ็ดวันเนี่ยค่ะ นี่แหละคือคือการพาน้ำแซ่บแซ่บเลยพี่น้องนะคะ เบิดเท่านี้ค่ะพี่น้อง ไปกินกับกันบ่พี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดเสร็จเราจะเอามาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันจ้าขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ไปเฮ็ดเล้าสาโหกันพี่น้อง เอาไปเจอกันคลิปต่อไปไลน์บายบาย